สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายๆ ชาแนลนะครับ มาเบิ่งการทอดปลานะครับ นะครับ ทอดปลาขาวนะครับ นะครับ ทอดปลาขาวเหลืองนะครับ นะครับ นะครับ เหลืองๆ เลยนะครับ นะครับ กบอ้วนก็ทอดมาแตะโดนแล้วครับ บ่ติดกระทะนะครับ นะครับ นะครับ พลิกดูนะครับ แบบกรอบๆ เลยนะครับ เอากระดูกมันกรอบๆ เลยนะครับ นะครับ ทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะนะครับ บ่แม่นทอดใส่หม้อนะครับ ทอดใส่กระทะนี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ มันสิไหม้นะครับ กบอ้วนก็ใส่เตานะครับ เอาไฟกับปรับไฟ ปรับไฟ ปรับหยังบ่ได้นะครับ คือต้องมาตรฐานดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็บ่อยเอาจนกรอบเลยนะครับ นะครับ นะครับ วันเดียวกรอบๆ เลยนะครับ นะครับ นะครับ คลิปนี้อาจจะบ่ยาวปานใดเด้อครับ เพราะว่ากบอ้วนก็ทอดแล้วนะครับ แต่ว่ากบอ้วนก็สิค่อยทอดไปนะครับ ไฟก็ค่อยๆ เบาๆ นะครับ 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 กับเตาใบใหม่นะครับ คือต้องเอากรอบเลยครับ เพราะปลาเนี่ยมันก้างหลายนะครับ เพิ่นปลาขาว ปลาขาวไทยเด้อครับ หรือว่าปลาขาวอันนะครับ กรอบเลยนะครับ นะครับ ไฟมันแฮงบ่ได้นะครับ ไฟแฮงไหม้นะครับ ตอนนี้มันบ่ทันได้ไหม้นะครับ นะครับ เหลืองเลยนะครับ นะครับ นะครับ ถ้ามันเหลืองแล้วเดี๋ยวกบอ้วนเดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งนะครับ นะครับ นะครับ บ่ได้ไหม้นะครับ นะครับ บ่ได้หมักหยังมากมายนะครับ นะครับ นะครับ ทอดก็บ่ติดหม้อกระทะนะครับ นะครับ บ่ติดนะครับ สวยๆ นะครับ กรอบๆ เลยนะครับ <laughs> กินง่ายๆ ครับ กินง่ายๆ นะครับ นะครับ แล้วกบอ้วนสิตักขึ้นมาให้เบิ่งนะครับ นะครับ สุกแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ กรอบเลยนะครับ นะครับ บ่อื่นน้ำมันนะครับ นะครับ กรอบครับ ปลาสดนะครับ สามารถทอดให้กรอบได้นะครับ นะครับ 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 นี่นะครับ กินยังไงนะครับ คือนี่คือเป็นเมนูว่ากินยังไง โอ้ สิกินหยังดีเนาะครับ ปลาเฮาสิเรื่องไหนกินครับ ได้ปลาขาวก้างมาแล้วครับ ได้ปลาขาวก้างมาเฮ็ดให้กินเนาะนะครับ กบอ้วนก็แนะนำคือว่าทอดเลยนะครับ เฮาบ่ต้องทอด บ่ต้องปรุงหยังหลายนะครับ ถ้าเฮาใส่ซอสใส่หยังมันก็สิไหม้นะครับ ครับ มันสิได้ปลาไหม้ก่อนนะครับ สิบ่กรอบนะครับ นะครับ นะครับ สวยเลยครับ เห็นไหมครับ นะครับ ครับ เบิ่งตอนเอาขึ้นเลยนะครับ ไปเลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็ทอดเสร็จแล้วเด้อครับ เหลืองกรอบน่ารับประทานนะครับ นี่เด้อครับ นี่ครับ นี่เด้อครับ นะครับ ขอปิดไฟกันนะครับ นะครับ <coughs> เหลืองกรอบน่ารับประทานมากนะครับ นี่เด้อครับนะครับ สูตรเด็ดของกบอ้วนนะ การทอดปลาบ่ให้ติดกระทะนะครับ บ่แม่นว่าทอดใส่หม้อนะครับ ทอดใส่กระทะนี่นะครับ <laughs> บ่ติดนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ กรอบน่ารับประทานนะครับ นะครับ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ